สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Podcast Krubenz NKWIT ค่ะ ก็หลังจากที่ไม่ได้ทำ Podcast มานานประมาณ สองถึงสาม ปีได้นะคะ ซึ่งยาวนานมากนะคะ วันนี้นะคะก็เลยกลับมาทำ Podcast อีกครั้งนะคะ เนื่องในวันสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะคะ หรือว่า Science Week สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ของโรงเรียนหนองคายวิทยาคาร โดยวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงประเด็นหลักๆ หัวข้อหลักๆเลยนะคะ ที่กำลังเป็นที่ฮอตฮิตอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเรื่องภาวะโลกร้อนและภาวะโลกรวนค่ะ คราวนี้ค่ะ ตั้งแต่เกิดมาเชื่อว่าทุกคนต้องเคยได้ยินคำนี้แน่นอน คือคำว่าภาวะโลกร้อนนะคะ ภาษาอังกฤษคือคำว่า global warming ค่ะ คราวนี้ ไอ้ภาวะโลกร้อนเนี่ยมันเกิดมานานมากแล้วค่ะ ถ้าอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีค่ะ อายุไม่ต่ำกว่าร้อยปี ยังไงก็ต้องเคยได้ยินคำนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าโลกเราเนี่ยประสบปัญหาภาวะโลกร้อนมานานมากแล้วค่ะ คราวนี้ภาวะโลกร้อนเกิดจากอะไร ภาวะโลกร้อนค่ะ เกิดจากการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไปนะคะ คราวนี้พวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์พวกนี้ค่ะ มันเป็นแก๊สที่เรียกว่าแก๊สเรือนกระจกนะคะ คราวนี้พวกแก๊สเรือนกระจกค่ะ จากเดิมนะคะ โลกของเรามีแก๊สเรือนกระจกที่อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ แต่พอระยะเวลาผ่านไปค่ะ มีวิวัฒนาการโลกเราสร้างนู่นสร้างนั่นสร้างนี่คนทำนู่นทำนั่นทำนี่ขึ้นมามากมายนะคะ มนุษย์เราค่ะ ก็ผลิตแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเป็นจำนวนมากนะคะ คราวนี้พอแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มันสะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศเป็นจำนวนมากนะคะ มันก็เลยยิ่งทำให้แก๊สเรือนกระจกเนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้พอแก๊สเรือนกระจกมีมากขึ้น ลองนึกสภาพตาม เหมือนเราอยู่ในห้องที่เป็นเตาอบออกไปไหนไม่ได้ค่ะ ความร้อนก็เหมือนกันค่ะ ความร้อนที่อยู่ในโลกมันก็จะถูกแก๊สเรือนกระจกเนี้ยครอบไว้ ไม่สามารถระบายออกไปได้เลย ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือโลกก็เลยร้อนขึ้นนะคะ ซึ่งเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญของภาวะโลกร้อนนะคะ คราวนี้พอภาวะโลกร้อนมันเกิดมาเป็นระยะเวลานานค่ะ สิ่งที่เป็นผลตามมาค่ะ คือมันจะทำให้สภาพบรรยากาศของโลกเราเกิดการแปรปรวนหนักมากๆนะคะ จนเขาจะเรียกภาวะนี้ว่าภาวะโลกรวน หรือภาษาอังกฤษคือ climate change ค่ะ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้นะคะ เขาจะไม่ค่อยพูดถึงคำว่าภาวะโลกร้อนแล้ว แต่จะพูดถึงคำว่าภาวะโลกรวนหรือว่า climate change แทนนะคะ โดย climate change ตัวเนี้ย คืออะไร ก็คือการที่พอโลกมันร้อนขึ้นนะคะ เกิดภาวะโลกร้อนนะคะ โลกร้อนขึ้นทั้งสภาพบรรยากาศก็เปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างหนักหน่วง สิ่งที่เกิดขึ้นคือสภาพบรรยากาศภายในโลกของเราค่ะ มันก็เกิดการแปรปรวนหนักมากๆ หนักขนาดไหน หนักจนเราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ กับสภาพบรรยากาศของโลกเรา ยกตัวอย่างเช่น สมมุติประเทศไทยค่ะ เมื่อประมาณปีที่แล้ว อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ปีที่แล้ว เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย หน้าร้อนยังพอทนได้ ยังพออยู่ได้ อ่ะ อย่างน้อยก็เปิดแอร์แค่ช่วงหน้าร้อน หน้าฝนกับหน้าหนาวยังไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ ยังอยู่ได้อยู่ แต่พอมาปีนี้ค่ะ ปรากฏว่า โอ้โห เปิดแอร์กระหน่ำ summer sale ค่ะ ค่าแอร์พุ่งกระฉูดตั้งแต่หน้าร้อนยันหน้าหนาว ซึ่งหน้าหนาวเราก็ไม่ได้เรียกว่าหน้าหนาวด้วย เป็นหน้าร้อน ร้อนมากและร้อนโคตรๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแบบนี้ค่ะ มันเป็นผลมาจากภาวะโลกร้อนนะคะ ซึ่งเกิดมาเป็นเวลานานมากๆ จนส่งผลทำให้สภาพบรรยากาศของโลกเราเนี่ยเกิดการแปรปรวนนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่าภาวะโลกรวน คราวนี้นอกจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปสิ่งที่เกิดขึ้นอีกนะคะ เช่นน้ำท่วมค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าปีนี้ค่ะ อยู่หลายจังหวัดในประเทศไทยก็เกิดน้ำท่วมหนักมาก อ่า ทั้งๆที่บางทีก็ยังไม่เคยเกิดด้วยซ้ำหรือนานๆจะเกิดทีนะคะ อย่างน้ำท่วมหนักปีล่าสุดก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทุกคนน่าจะจำกันได้นะคะ หรือบางคนอาจจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำ ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณสักสาม สามสี่ขวบ อ่ะ จะเล่าให้ฟังค่ะ ตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ช่วงนั้นน้ำท่วมหนักมาก สาเหตุเนื่องมาจากพายุโซนร้อนเข้ามาหลายลูกนะคะ แต่ตกมาปีนี้ พายุยังไม่ทันได้เข้าเลย ยังไม่ได้มีข่าวว่าจะมีพายุนู่นนั่นนี่เลย แต่บางจังหวัดเกิดน้ำท่วมแล้ว เนี่ยค่ะ มันเป็นผลมาจากปัญหาภาวะโลกรวนหรือ climate change อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สังเกตได้เห็นชัดๆเลยคือการเกิดไฟป่าค่ะ ในบางประเทศนะคะ เขาอาจจะเกิดไฟป่ามาเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ไม่หนักหน่วงค่ะ แต่พอตกมาปีหลังๆ ช่วงปีที่แล้วหรือปีนี้นะคะ จะเห็นว่าหลายประเทศค่ะ เกิดไฟป่าเร็วและลามลุกลามนานมากนะคะ ก็เป็นปัญหามาจาก ภาวะโลกรวนหรือ climate change เช่นกัน นะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะที่น่าติดตามคือระดับน้ำทะเลค่ะ ซึ่งระดับน้ำทะเลส่งผลอะไรนะคะ ส่งผลกับการอยู่อาศัยของมนุษย์นี่แหละค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เมืองบางเมืองค่ะ เป็นเมืองติดท่าถูกต้องไหมคะ ถ้ามันติดทะเลระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ก็มีสิทธิ์มีความเสี่ยงนะคะ ที่จะจมน้ำได้ในอนาคตอีกไม่นานนะคะ นักวิทยาศาสตร์เขาคาดการณ์ว่า ไม่เกิน ห้าสิบ ปี บางเมืองอาจจะหายไปจากแผนที่โลกก็เป็นได้นะคะ ซึ่งระดับน้ำทะเลสูงขึ้นมันเกิดจากอะไรล่ะ มันก็เกิดจากการที่น้ำแข็งขั้วโลกค่ะ เกิดการละลายอย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นปัญหา จากสภาวะโลกร้อนและภาวะโลกรวนเช่นกัน นะคะ คราวนี้พูดถึงขั้วโลก ขั้วโลกค่ะ ทั้งขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้นะคะ เวลาสภาพอากาศเขาเปลี่ยนเนี่ย เขาจะเปลี่ยนแบบเห็นได้ชัดมากนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เบนเคยดูสารคดี สารคดีหนึ่งค่ะ ตอนนั้นเหมือนเขาไป阿拉สก้านะคะ แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนเนี่ยค่ะ แถบนั้นเนี่ย อุณหภูมิติดลบประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งถือว่าหนาวมาก นะคะ คราวนี้พอมาในช่วงปัจจุบันนะคะ สิบ ปีให้หลังมา ปรากฏว่า อุณหภูมิของเขาเนี่ยเด้งมาอยู่ที่ ลบสิบถึงประมาณหกองศาเซลเซียส ถามว่าเย็นไหม เย็นค่ะ แต่ ลองดูความแตกต่างนะคะ จากเดิมลบสี่สิบองศา มัน เพิ่มอุณหภูมิขึ้นเป็นลบสิบ หรือกลายเป็นเลขบวกเป็นหกองศาเป็นห้าองศา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นค่าที่น้อยอยู่แต่ แกปช่องว่างระหว่างอุณหภูมิของมันถือว่าแตกต่างกันมากนะคะ ซึ่งขั้วโลกเนี่ยเขาจะสังเกตได้เห็น เห็นได้ชัดก่อนเพื่อนเลยว่าเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่โหดมากเลยนะ นะคะ อีกอย่างนึงที่สำคัญค่ะ คือ ยิ่งนานวันเข้าเรายิ่งรู้สึกว่าโลกมันร้อนขึ้น ถูกต้องไหมคะ ทุกคนรู้สึกค่ะ เมื่อก่อน จะเล่าให้ฟังนะคะ สมัยเบนซ์อยู่มัธยม ช่วงหน้าหนาวเนี่ย คือหนาวมาก หนาวสุดๆ ต้องหอบผ้าห่ม หอบ แบบเสื้อกันหนาวไปสามตัวนะคะ แล้วก็นั่งเรียนสั่นงึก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 อยู่ ปัจจุบันหน้าหนาว โอ้ชิล ฉันใส่เสื้อแขนสั้นไปยังชิลเลยนะคะ ซึ่งระยะเวลา ระหว่างช่วงมัธยมกับปัจจุบันเนี่ยมันห่างกันประมาณแค่ไม่ถึงสิบปีด้วยซ้ำประมาณ แปดเก้า ปีได้ ซึ่งเป็นระยะเวลาที่สั้นมากค่ะคืออาจจะนาน ในช่วงชีวิตคนคนหนึ่งแต่ ถ้าเทียบกับระยะเวลาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลกใบเนี้ยมันสั้นมาก นะคะเพราะฉะนั้น นี่แหละค่ะเป็นประเด็นที่สำคัญที่เราจะต้องพูดถึงว่าเฮ้ย บางทีเราอาจจะต้อง มาตระหนักได้แล้วว่า ภาวะโลกร้อนมันไม่ใช่แค่ คำว่า global warming ภาวะโลกร้อนโลกร้อนเราก็ลดการใช้ถุง พลาสติกเราลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สิ มันไม่ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้มันคือปัญหาภาวะโลกรวน รวนคือมันรวนทั้งระบบ รวนทั้งสภาพอากาศ รวนทั้ง วิถีชีวิตความเป็นอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็น คำถามอันยิ่งใหญ่และเป็นปัญหาอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ที่จะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหานี้นะคะเพื่ออะไรเพื่อให้โลกของเราสามารถคงอยู่ไว้อย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังพอดแคสต์นี้นะคะแล้วหวังว่าพอดแคสต์ตัวนี้จะช่วยปลุกระดมนะคะความตระหนักในการรักษา สภาพอากาศรักษา โลกของเรานะคะรักษาวิถีชีวิตของเราไว้นะคะให้คงอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะไว้เจอกันพอดแคสต์หน้าในโอกาสต่อไปนะคะบ๊ายบาย